สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูแอปในรายวิชา วิทยาศาสตร์ กับกิจกรรม Enrichment ค่ะ วันนี้คุณครูแอปจะพานักเรียนไปทำกิจกรรม ฉันจะเติบโตได้อย่างไร ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้ากิจกรรมนะคะ เราจะต้องเจอคำถามกระตุ้นความคิดทุกครั้งใช่ไหมคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราไปเจอคำถามกระตุ้นความคิดกันเลยค่ะ
จับผิดภาพ 3 จุด ให้นักเรียนใช้เวลาข้อละ 10 วินาที เริ่มจากข้อที่ 1 เลยนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ คุณครูแอปมีเวลาให้ 10 วินาที เริ่มค่ะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
นักเรียนจับผิดภาพได้ตามครูแอปหรือเปล่าคะ เราไปดูเฉลยกันค่ะ นักเรียนจับผิดภาพได้ตามนี้หรือเปล่าคะ ถ้าได้ตามนี้นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ เราไปต่อกันที่ข้อที่ 2 เลยนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ จับผิดภาพ 3 จุดค่ะ คุณครูแอปให้เวลา 10 วินาที เริ่มค่ะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
นักเรียนจับผิดภาพได้ตามครูแอปหรือเปล่าคะ เราไปดูเฉลยกันค่ะ นักเรียนจับผิดภาพได้ตามนี้หรือเปล่าคะ ถ้าได้ตามนี้นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ เราไปต่อกันที่ข้อที่ 3 เลยค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ จับผิดภาพ 3 จุด คุณครูแอปมีเวลาให้คิด 10 วินาที เริ่มค่ะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
นักเรียนจับผิดภาพได้ตามครูแอปหรือเปล่าคะ เราไปดูเฉลยพร้อมกันค่ะ นักเรียนจับผิดภาพได้ตามนี้หรือเปล่าคะ ถ้าได้ตามนี้นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ เราไปต่อกันที่ข้อ 4 กันนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ จับผิดภาพ 3 จุด คุณครูแอปให้เวลาคิด 10 วินาที เริ่มค่ะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
นักเรียนจับผิดภาพได้ตามครูแอปหรือเปล่าคะ เราไปดูเฉลยกันค่ะ ค่ะ นักเรียนจับผิดภาพได้ตามนี้ไหมคะ ถ้าได้ตามนี้เก่งมากเลยค่ะ เราไปต่อกันที่ข้อ 5 กันนะคะ ข้อ 5 จับผิดภาพ 3 จุด คุณครูแอปให้เวลาคิด 10 วินาที เริ่มค่ะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
ค่ะ นักเรียนจับผิดภาพได้ตามครูแอปหรือเปล่าคะ เราไปดูเฉลยกันค่ะ ค่ะ นักเรียนจับผิดภาพได้ 3 จุดตามนี้ไหมคะ ถ้านักเรียนได้ตามนี้เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน สนุกใช่ไหมคะเกมของคุณครูแอป นอกจากจะสนุกแล้ว การเล่นเกมยังกระตุ้นให้นักเรียนเกิดทักษะในด้านการสังเกต ซึ่งนักเรียนจะใช้ทักษะนี้ในการทำกิจกรรมกับครูแอปในครั้งนี้ด้วยนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูแอปมีคลิปวิดีโอมาให้ชมด้วยค่ะ เราไปชมคลิปวิดีโอกันค่ะ
ต้องการปัจจัยในการเจริญเติบโต เพื่อให้ข้าได้เป็นต้นไม้ที่ใหญ่และอุดมสมบูรณ์ มีใครจะช่วยข้าได้บ้างเนี่ย
สวัสดี เจ้าเมล็ดพืช ข้าคือน้ำ ข้าจะช่วยให้เจ้ามีเปลือกเมล็ดอ่อนนุ่ม เพื่อที่จะให้เจ้างอกออกมาได้ง่าย และยังช่วยละลายสารอาหารไปเลี้ยงเจ้าให้กลายเป็นต้นอ่อนด้วย
ขอบใจจ้าพี่น้ำ สวัสดีเจ้าต้นไม้ ข้าคืออากาศ ข้าเป็นแก๊สออกซิเจน ช่วยให้เจ้าหายใจ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ช่วยในการสร้างอาหารให้เจ้าด้วยนะ ขอบใจจ้าพี่อากาศ
สวัสดีเจ้าต้นไม้ ข้าคือพระอาทิตย์ ข้ามีแสงที่ใช้สร้างอาหารให้เจ้า และยังช่วยสร้างคลอโรฟิลล์ให้เจ้าด้วยนะ
ขอบใจจ้าพี่พระอาทิตย์
นี่นี่เจ้าต้นไม้ ข้าคือดินที่อยู่ข้างล่างเจ้าเนี่ย ข้าเป็นดินที่ให้แร่ธาตุเจ้า ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจน ฟอสเฟต และโพแทสเซียม อีกทั้งยังเป็นที่ให้เจ้าอยู่ดำรงชีวิตได้มาจนถึงทุกวันนี้นะ
อุ๊ย ข้าไม่เห็นพี่ดิน ขอบใจนะจ๊ะพี่ดิน
ในหนังสือบอกว่า ปุ๋ยคือธาตุอาหารพืชที่เราต้องใส่เพื่อให้พืชเติบโต แล้วข้อมูลเรื่องปุ๋ยมีรายละเอียดอะไรบ้างนะ สงสัยผมต้องไปหาพี่เกษตรกรเพื่อถามเรื่องธาตุอาหารซะแล้ว
อ้าวเจมส์เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม
สบายดีครับ วันนี้ผมมีปัญหาอยากมาถามพี่สักหน่อยนะครับ
เอ้าว่ามาสิ
ผมอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยเนี่ยครับ เพราะว่าผมต้องการจะปลูกต้นไม้ แต่ผมไม่มีความรู้เรื่องเลยครับ ผมเลยมาขอให้พี่ช่วยถ่ายทอดความรู้ให้กับผมหน่อยครับ
โอ้ได้เลย สบายมาก ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับปุ๋ยกันก่อน เพราะปุ๋ยเป็นแหล่งรวมของธาตุอาหาร ปุ๋ยหมายถึงสารหรือสิ่งที่เราใส่ลงไปในดิน เพื่อวัตถุประสงค์ให้ปลดปล่อยธาตุอาหารพืช โดยเฉพาะไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ที่พืชยังขาดอยู่ ให้พืชได้รับอย่างเพียงพอ และพืชสามารถเจริญเติบโตงอกงามดี และให้ผลผลิตที่สูงขึ้น ซึ่งธาตุอาหารเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นในการทำให้พืชเจริญเติบโต ธาตุอาหารแต่ละชนิดส่งผลต่อพืชแตกต่างกัน เราจะมาเรียนรู้กันถึงธาตุอาหารหลัก 3 ชนิดคือ ไนโตรเจน ช่วยทำให้พืชโตได้เร็วในระยะแรกของการเจริญเติบโต ช่วยเสริมใบและลำต้นให้มีสีเขียวเข้ม และช่วยเพิ่มปริมาณโปรตีนให้แก่พืชที่ใช้เป็นพืชอาหาร เช่น ข้าวหรือหญ้าเลี้ยงสัตว์ นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องควบคุมการออกดอกออกผลของพืช ช่วยเพิ่มผลผลิตให้สูงขึ้น โดยเฉพาะพืชที่ให้ผลและเมล็ด พืชที่ขาดไนโตรเจนจะมีอาการใบเหลืองผิดปกติจากใบล่างไปสู่ยอด ลำต้นจะผอม กิ่งก้านลีบเล็กและมีใบน้อย พืชบางชนิดอาจจะมีลำต้นสีเหลือง หรืออาจจะมีสีชมพูเจือปนด้วย ใบพืชที่มีสีเหลือง ปลายใบและขอบใบจะค่อยๆ แห้งและลุกลามเข้ามาเรื่อยๆ จนใบร่วงจากลำต้นก่อนกำหนด และพืชจะไม่เติบโตหรือโตช้ามาก ฟอสฟอรัสช่วยให้รากดึงดูดโพแทสเซียมเข้ามาใช้เป็นประโยชน์ได้มากขึ้น ช่วยแก้ผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะพืชได้รับไนโตรเจนมากเกินไป ส่งเสริมการเจริญเติบโตของรากฝอยและรากแขนงในระยะแรกของการเจริญเติบโต ช่วยเร่งให้พืชแก่เร็ว ช่วยในการออกดอก และสร้างเมล็ดของพืช เพิ่มความต้านทานต่อโรคบางชนิด ทำให้ผลผลิตมีคุณภาพดี ทำให้ลำต้นของพืชแข็งขึ้นไม่ล้มง่าย หากพืชที่ขาดฟอสฟอรัส การเจริญเติบโตของพืชจะชะงัก ต้นแคระแกรน พืชบางชนิดอาจจะมีลำต้นบิดเป็นเกลียว เนื้อไม้จะแข็ง แต่เปราะและหักง่าย รากจะเจริญเติบโตและแพร่กระจายลงในดินช้ากว่าที่ควร ดอกและผลที่ออกมาไม่สมบูรณ์ หรือบางครั้งอาจหลุดร่วงไป หรือมีขนาดเล็ก พืชจำพวกลำต้นอวบน้ำหรือลำต้นอ่อนๆจะล้มง่าย โพแทสเซียมส่งเสริมการเจริญเติบโตของรากทำให้รากดูดน้ำได้ดีขึ้น มีความจำเป็นต่อการสร้างเนื้อของผลไม้ให้มีคุณภาพดีทำให้พืชมีความต้านทานต่อการเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศทำให้พืชมีความต้านทานต่อโรคต่างๆ ช่วยเพิ่มคุณภาพของพืชผักและผลไม้ โดยทำให้พืชมีสีสัน เพิ่มขนาดความหวานและความคงทนต่อสภาพแวดล้อมได้ หากพืชขาดโพแทสเซียมขอบใบจะเหลืองและกลายเป็นสีน้ำตาล โดยเริ่มต้นจากปลายใบเข้าสู่กลางใบ ส่วนที่เป็นสีน้ำตาลจะแห้งเหี่ยวไป จะเกิดจากใบล่างก่อนแล้วจึงค่อยๆ ลามขึ้นไปข้างบน พืชที่เห็นชัดคือข้าวโพด เป็นไงบ้างเข้าใจหรือเปล่า
ครับ เข้าใจแล้วครับ
หากนักเรียนคนไหนยังไม่ค่อยเข้าใจ คุณครูแอปจะอธิบายให้ฟังนะคะ เราไปฟังกันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนอธิบายปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชได้ 2. เพื่อให้นักเรียนสามารถรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชได้ 3. เพื่อให้นักเรียนนำความรู้และทักษะการบูรณาการเชื่อมโยงความคิดเกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืช พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราสามารถพบได้ทุกหนทุกแห่ง พืชสามารถเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ โดยอาศัยสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิต ปัจจัยในการดำรงชีวิตของพืช ได้แก่ น้ำ อากาศ แสงแดด และธาตุอาหาร น้ำ พืชต้องการน้ำในการดำรงชีวิต เพื่อช่วยละลายแร่ธาตุในดิน ทำให้รากดูดซึมและลำเลียงแร่ธาตุเหล่านั้นไปยังส่วนต่างๆของต้นพืชได้ อากาศ พืชต้องการอากาศในการดำรงชีวิต เพราะพืชจำเป็นต้องใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจ และใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการสร้างอาหาร แสงแดด พืชสามารถสร้างอาหารเองได้ เมื่อพืชได้รับแสงแดด แสงแดดจะกระตุ้นให้พืชสร้างสารสีเขียว ที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์ ทำให้พืชสร้างอาหารได้ และอาหารนี้จะถูกส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้น ธาตุอาหาร พืชต้องการธาตุอาหารที่มีอยู่ในดิน เพื่อใช้ในการเจริญเติบโต และทำให้พืชแข็งแรง โดยรากพืชจะดูดซึมแร่ธาตุเหล่านี้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้น นอกจากนี้ธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชยังมีอยู่ในปุ๋ยชนิดต่างๆด้วยนะคะ ปุ๋ย เป็นธาตุอาหารที่พืชจำเป็นต้องใช้เพื่อการเจริญเติบโต ออกดอก ออกผล ซึ่งในปุ๋ยจะมีธาตุอาหารหลักที่พืชต้องการหลายชนิด ได้แก่ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม เพื่อใช้ในการเจริญเติบโต และทำให้พืชแข็งแรง โดยรากพืชจะดูดซึมแร่ธาตุเหล่านี้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้น ธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืช ไนโตรเจน ช่วยให้ต้นพืชโตได้เร็ว เสริมใบและลำต้นให้มีสีเขียวเข้ม เพิ่มปริมาณโปรตีนให้แก่พืช ฟอสฟอรัส ช่วยเสริมการเจริญเติบโตของรากฝอยและรากแขนง เร่งให้พืชแก่เร็วและสร้างเมล็ด ช่วยให้ออกดอกออกผล และเพิ่มความต้านทานต่อโรค โพแทสเซียม ช่วยให้รากดูดน้ำได้ดี สร้างเนื้อของผลไม้ให้มีคุณภาพ ต้านทานการเปลี่ยนแปลงของสภาพดินฟ้าอากาศ ต้านทานโรค เพิ่มคุณภาพของพืชผักและผลไม้ ทำให้พืชมีสีสัน เพิ่มขนาดและความหวาน จากเรื่องที่เรียน เราจะมาสรุปกันนะคะนักเรียน ปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืช 1. น้ำ น้ำช่วยละลายแร่ธาตุที่อยู่ในดิน 2. แสงแดด แสงแดดช่วยในการสร้างอาหาร 3. อากาศ อากาศช่วยในการหายใจและสร้างอาหารค่ะ 4. ธาตุอาหาร ในดินจะมีธาตุอาหารที่พืชต้องการนะคะ นอกจากปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชแล้ว พืชก็ยังต้องการสารอาหารที่เพียงพอที่มีอยู่ในปุ๋ยด้วยนะคะ ธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชที่มีอยู่ในปุ๋ย 1. ไนโตรเจน 2. ฟอสฟอรัส 3. โพแทสเซียม ธาตุอาหาร 3 ตัวนี้จะช่วยให้พืชเจริญเติบโตและแข็งแรงออกดอกออกผลได้เร็วด้วยนะคะ การใส่ปุ๋ยนักเรียนจะต้องใส่ปุ๋ยให้เหมาะสมกับปริมาณที่ต้นพืชต้องรับนะคะ อย่าใส่มากหรือน้อยเกินไป เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน พอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ คุณครูแอปค่ะ มีกิจกรรม Enrichment มาให้นักเรียนได้ทำด้วยนะคะ กิจกรรม ฉันจะเติบโตได้อย่างไร เราจะมาอ่านสถานการณ์พร้อมๆกันนะคะ เด็กชายเม่นได้ปลูกต้นพืชไว้ที่สวนหลังบ้าน ต้นไม้มีการเจริญเติบโตที่ดี แต่ยังไม่ออกดอกออกผล แต่ของเด็กหญิงแก้มที่ปลูกพร้อมๆกันกับเด็กชายเม่น มีการเจริญเติบโตที่ดี และออกดอกออกผลเป็นจำนวนมาก เด็กชายเม่นสงสัยว่า ปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชมีอะไรบ้าง และพืชต้องการสิ่งใดในการเจริญเติบโตอีกหรือไม่ คำสั่ง ให้นักเรียนวาดภาพปัจจัยที่ช่วยให้ต้นพืชเจริญเติบโต พร้อมระบายสีให้สวยงาม ให้นักเรียนวาดปัจจัยลงไปได้เลยนะคะ เงื่อนไข ให้นักเรียนปลูกต้นพืชที่นักเรียนสนใจ 1 ชนิด 2 กระถาง โดยกระถางที่ 1 ได้รับน้ำ แสงแดด และอากาศ ส่วนกระถางที่ 2 ได้รับน้ำ แสงแดด อากาศ และปุ๋ย พร้อมสังเกตลักษณะการเจริญเติบโตของต้นพืช โดยการวาดภาพและวัดความสูงของต้นพืช ใช้เวลา 4 วันนะคะ โดยสืบค้นข้อมูลที่นักเรียนสนใจได้จากอินเทอร์เน็ตค่ะ อุปกรณ์ที่นักเรียนต้องเตรียมมีดังนี้นะคะ 1. ต้นพืชชนิดเดียวกัน ความสูงเท่ากัน 2 กระถางค่ะ 2. ปุ๋ยค่ะ 3. น้ำค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ นำต้นพืชทั้งสองต้น วางไว้ในที่ร่มที่มีแดดส่องถึงค่ะ 2. จากนั้นใส่ปุ๋ยในกระถางที่ 2 ค่ะ 3. รดน้ำต้นพืชในปริมาณที่เท่ากันทั้งสองต้น วันละ 2 ครั้ง เช้าเย็น เป็นเวลา 4 วันค่ะ 4. จากนั้นสังเกตลักษณะการเจริญเติบโตของต้นพืช โดยวัดจากความสูงของต้นพืช แล้วบันทึกผลการทดลองให้คุณครูแอปด้วยนะคะ ให้นักเรียนบันทึกผลลงไปในใบกิจกรรมข้อที่ 1 นะคะ สังเกตลักษณะการเจริญเติบโตของต้นพืช โดยการวาดภาพ และวัดความสูงของต้นพืช ใช้เวลา 4 วัน ให้นักเรียนวาดภาพต้นพืชของนักเรียนลงในช่องว่าง ทั้งกระถางที่ 1 และกระถางที่ 2 ที่นักเรียนสังเกตได้นะคะ จากนั้นค่ะ ให้นักเรียนระบุวันที่ลงในช่องว่าง พร้อมวัดความสูงของต้นพืชทุกวันเป็นเวลา 4 วัน ทั้งกระถางที่ 1 และกระถางที่ 2 นะคะ เมื่อนักเรียนวาดภาพและวัดความสูงของต้นพืชเสร็จแล้ว เป็นเวลาทั้งหมด 4 วัน ให้นักเรียนนะคะ มาสรุปผลการสังเกตลักษณะการเจริญเติบโตของต้นพืช ให้คุณครูแอปด้วยนะคะ จากการทำกิจกรรม นักเรียนได้ใช้ทักษะกระบวนการต่างๆ ในการบูรณาการ ซึ่งมีทักษะใดบ้าง เราไปดูกันค่ะ S วิทยาศาสตร์ นักเรียนได้ใช้ข้อมูลและทักษะอะไรบ้างในกิจกรรมนี้ T เทคโนโลยี นักเรียนใช้ทักษะกระบวนการใดบ้างในการใช้เทคโนโลยีในกิจกรรมนี้ E วิศวกรรมศาสตร์ นักเรียนใช้ทักษะกระบวนการและความรู้อย่างไรในกิจกรรมนี้ M คณิตศาสตร์ นักเรียนใช้ความรู้คณิตศาสตร์ในเรื่องใดในกิจกรรมนี้ 2. จากการปฏิบัติกิจกรรมแบบบูรณาการผ่านการทำกิจกรรมที่ผ่านมา นักเรียนใช้ความรู้และทักษะต่างๆ ในด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์อย่างไรบ้าง ให้นักเรียนนำตัวอักษร STEM ลงไปใส่ในช่องว่างให้ถูกต้อง โดย S คือวิทยาศาสตร์ T คือเทคโนโลยี E คือวิศวกรรมศาสตร์ และ M คือคณิตศาสตร์นะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนทำแบบบันทึกกิจกรรมของคุณครูแอปเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปใบกิจกรรม ส่งลงในแพลตฟอร์ม ภายในวันที่ 27 กรกฎาคมด้วยนะคะ แต่ถ้านักเรียนคนใดไม่สะดวกที่จะปริ้นใบกิจกรรมออกมาทำ ให้นักเรียนทำลงในกระดาษ A4 ได้เลยนะคะ
หากนักเรียนคนใดอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม คุณครูแอปค่ะ มีใบความรู้และลิงก์เพิ่มเติมแนบให้ด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้กิจกรรมฉันจะเติบโตได้อย่างไร ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ